ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับผักหวานวรวีแมนรอดค่ะ
ครับผมกบวสันต์บุญหนุนครับ
กับรายการ ไอทีคลิกคลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณเย่วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ
ไอ ที Click ให้กับตัวคุณ
เพราะฉะนั้นเรามีเรื่องราวของเทคโนโลยีมาอัปเดตให้คุณฟังกันอีกแล้วค่ะ
ครับ ครับเรื่องราวในแวดวงไอทีนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ติดตามเนี่ยนะครับ ผ่านไปวันต่อวันเนี่ย เราไม่ทันคนอื่นเขานะ
อ่าใช่แล้ว
กลับมาคุยกับเพื่อนเพื่อนมาอ้าววันนี้เรามีอันนี้ใหม่อันนี้ไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องอัปเดตตลอดเวลาเข้าช่วงแรกเลยแล้วกันค่ะ ที่ไหนมีอะไรเด่นที่ไหนมีอะไรใหม่ เราจะพาคุณซอกแซกไปทุกซอกทุกมุมนะคะ กับช่วงนี้เลย Click Update ค่ะ
เอาละครับ Click Update นะครับ อัปเดตแรกเราต้องพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลครับ
ค่ะ อืม
เราจะบอกคุณผู้ชมว่าโรงพยาบาลปัจจุบันในมุมมองของน้องผักหวานคืออะไรโรงพยาบาลปัจจุบันแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
แตกต่างเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์
อืม
แล้วก็ขั้นตอนในการส่งตัวต่างๆ ค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นทันสมัยขึ้น แล้วก็เอื้ออำนวยให้กับคนไข้มากขึ้น
ครับ
จะสังเกตได้ว่าคนเรามีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อน
ทำไมพูดดูเป็นวิชาการไปอย่างนั้นเลยอ่ะ
เพราะว่าเก่ง
โอ้โหคือถามความรู้สึกประมาณว่าเดี๋ยวนี้เราไปโรงพยาบาลไม่ว่ารัฐบาลหรือว่าเอกชนนะครับเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปต่างๆก็คืออย่างแรกคือการบริการที่มันดีขึ้น
เออ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าไปโรงพยาบาลเมื่อก่อนเขาบอกโอ้โหหน้าหงิกหน้างอพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆเดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับเขาต้อนรับ ผู้ป่วยมากขึ้นดูแลแล้วก็ใส่ใจมากขึ้นระบบประกันสุขภาพต่างๆมันดีมากขึ้นและหน้าตารูปแบบภายในโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน
อืม
แตกต่างมาก
โอ้โห เข้าไปเนี่ยห้างสรรพสินค้า
อารมณ์ประมาณนั้นจริงๆ
มีทุกอย่างตั้งแต่สนามเด็กเล่นยันจุดที่คุณสามารถช้อปปิ้งซื้อสินค้าต่างๆให้กับผู้ป่วยได้มากมาย
ใช่แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันที่ผมบอกนะครับว่าหน้าตาของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับต่อไปในปี สองพันยี่สิบ จะมีหน้าตาอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับงานออกแบบ Pattern Room สองพันยี่สิบ เป็นผลงานของ Crimson University และ Bird Tree Design ครับมุ่งหวังที่จะให้ออกสู่ตลาดได้อีก สิบ ปีข้างหน้า งานต้นแบบที่นำเสนอแสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่นำเทคโนโลยีหลากหลายมาผสมผสานมีลักษณะบางเบาครับและเป็นระบบสัมผัสหรือว่าทัชสกรีนนั่นเองครับมีจอแสดงผลแบบ all in one สามารถติดตามผลการรักษาได้อย่างสะดวกภาพมอนิเตอร์เล็กๆสายระยงระยางเหลี่ยมมุมต่างๆต้องบอกว่าที่เคยเห็นทั้งหมดนั้นลืมไปได้เลยครับมันหายไปหมดแล้วไม่มีให้เห็นครับเป็นเทคโนโลยีแบบ Media Rich จริงๆเลยทีเดียวครับ นะฮะต่อไปก็จะไม่มีแล้วนะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรประมาณนี้ไม่มีไม่มี
อืม ค่ะอ่ะรอดูกันแล้วกันนะคะว่าของจริงเนี่ยเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ค่ะ
อืม
มาต่อกันที่อัปเดตที่สองเลยค่ะพูดด้วยเรื่องของ
ครับ
iPhone กันบ้างแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาอัปเดตเรื่องของ
ครับ
iPhone หก หรือว่า iPhone หก Plus อะไรนะ
ครับ
เพราะวันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของโทรศัพท์ iPhone ห้า ซี ค่ะ เพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าเขาจะเลิกผลิตรุ่นนี้แล้วจะเป็นจริงหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ รายงานข่าวนะคะจากสำนักข่าว Industry and Commercial Times นะคะจากไต้หวันเนี่ยเขาก็เผยมาว่า Apple นะคะก็เตรียมจะยุติการผลิต iPhone ห้า ซี ในช่วงกลางปีหน้าค่ะ ทั้งนี้นะคะมีรายงานว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนให้ Apple นะคะอย่างทาง Wistron และก็ Foxconn ค่ะ จะลดจำนวนการผลิต iPhone ห้า ซี และทำการยกเลิกการผลิตอย่างเป็นทางการในปีหน้า ซึ่งสอดคล้องนะคะกับบทวิเคราะห์นะคะของนักวิเคราะห์ของบริษัท เค จี ไอ Securities ค่ะ ที่มองว่าการผลิต iPhone ห้า ซี และ iPhone สี่ เอส นั้นจะยุติลงในช่วงปี สองพันสิบห้า ค่ะ แม้ว่าในขณะนี้นะคะ iPhone ห้า ซี จะมีตัวเลือกออกมาในรุ่นความจุ แปด กิกะไบต์ เช่นเดียวกับ iPhone ห้า เอส และ iPhone หก Plus แล้วก็ตาม ซึ่งผลพวงจากข่าวดังกล่าวเนี่ยมาจากยอดขายของ iPhone ห้า ซี ที่ต่ำกว่าความคาดหวังไว้มาก นับตั้งแต่การเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ค่ะ และก็ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าจะเป็นทางเลือกที่จะแตะกลุ่มเป้าหมายระดับกลางและล่าง แต่ทว่าเมื่อวางจำหน่ายจริงกลับถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของราคาที่ไม่ได้ถูกอย่างที่คิดค่ะ และนอกจากนี้ยังรวมถึงรูปลักษณ์นะคะ และวัสดุดีไซน์ที่ไม่ถูกใจสาวกเท่าใดนักด้วยค่ะ
อืมมันจะอารมณ์เหมือนเหมือนยอดมนุษย์อย่างที่คนเขาแซวๆกันใช่ไหมที่มันเป็นสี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 ใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็
อ่า
อุปกรณ์วัสดุมันดูแบบก๊องแก๊งอ่ะมันดูมันดูเป็นพลาสติก
เฮ้ย อันนี้คุณพูดนะ
มันดูมันดูไม่โอเคอันนี้ใครๆก็พูดทุกคนที่ได้สัมผัส
ผมไม่ได้พูดนะ
iPhone ห้าซี
<laughs>
เชื่อว่าเกินครึ่งไม่ค่อยพอใจกับวัสดุของรุ่นนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจว่าทำไมยอดขายมันไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่
ครับ ถ้าวัสดุประมาณนี้นะราคา
ราคามันควรถูกกว่านี้
ควรถูกกว่านี้
ใช่คือตอนแรกตอนแรกคนอะรอซื้อ
นะครับ
ห้า ซี เยอะนะเราบอกเลยตอนที่เขากำลังจะเปิดตัวมาเพราะว่า
อือฮึ อืม
ทุกคนคาดหวังว่ามันจะเป็น iPhone ที่
มันน่าจะถูกลง
ทุกๆคนสามารถจับต้องได้ด้วยราคาที่อาจจะไม่สูงมากแต่ปรากฏว่าวัสดุก็ไม่ได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเทียบกับราคาไงรุ่นนี้ก็เลยกลายเป็นรุ่นที่ขายไม่ค่อยดีดั้มราคาแล้วดั้มราคาอีก
อืม อืม นะครับก็ยังขายลำบากอยู่นะครับเอามาติดตามอีกอัปเดตสุดท้ายก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเขากำลังจะเขาเรียกว่าแจกคูปองดิจิตอล
ค่ะ ค่ะ
ในเฟสสองละ นะครับเฟสแรกได้กันไปแล้วนะครับแลกกันแล้วหรือยัง
ยัง
ผมยัง <laughs> จะไม่รู้เก็บไว้ทำไม
ยัง
เขาบอกว่าให้เก็บไว้รอดูโปรโมชั่นเผื่อมีใครเอามาแถมให้
<laughs> ค่ะ
ทั้งกล่องทั้งเสาอากาศนะครับ แต่ตอนนี้ครับกำลังจะแจกเฟสสองแล้วนะครับ แจกที่ไหนบ้างเมื่อไหร่มาชมกันครับ คุณผู้ชมครับการแจกคูปองส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์รับสัญญาณดิจิตอลทีวีในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ไปยังผู้ที่มีเจ้าบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้านเองในเฟสที่สองนี่นะครับกำลังจะเริ่มแจกกันไปแล้วนะครับในอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับที่จะเริ่มแจกในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ แต่ครั้งนี้ครับไม่เหมือนเฟสแรก เพราะทางกสทช.ครับจะทำการแจกเป็นรายอำเภอครับที่มีสัญญาณการรับชมดิจิตอลทีวีแบบครอบคลุมทุกครัวเรือนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อนครับโดยพื้นที่นะครับที่จะได้รับการแจกคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย อำเภอใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดมีดังต่อไปนี้ครับ นี่คือ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดครับ และรอบนี้ครับเขาจะทำการทยอยแจกไปเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อสัญญาณการรับชมดิจิตอลเนี่ยมันครอบคลุม
ค่ะ
นะครับเขาจะมีการแจกเพิ่มไปเรื่อยๆ ที่เขาจะไม่แจกเพราะว่าบางจุดมันยังไม่มีแต่มีแล้วแหละ
อืม
แต่มันยังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้นเอาไปก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์
อ่าใช่แล้วนะคะอ่าสำหรับใครที่ได้รับไปแล้วก็อย่าลืมไปแลกนะคะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ใจเย็นๆกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็กำลังทยอยแจกให้อยู่ค่ะ และนี่ก็คือทั้ง สาม อัปเดตนะคะ ที่เรามาอัปเดตกันประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับช่วงอวดแอปค่ะ เข้าสู่ช่วงของอวดแอปกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆมาอวดกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผักหวานคนเดียวเท่านั้นนะคะ เรามีน้องๆจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ที่จะมาอวดแอปด้วย วันนี้มีน้องชื่อว่าน้องจักรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าจักรแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักกันหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ผมชื่อจักรจักรวรรดิพงศ์วสิทธิ์นะครับ เรียนอยู่ชั้นปีที่สามคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
อ่าวันนี้จักรมีแอปพลิเคชันอะไรมาแนะนำพี่คะ
เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อ New Loop ครับผม
New Loop โอ้ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวแน่นอนมีคำว่า news อยู่
ครับ ใช่ครับรวบรวมข่าวสารทั่วประเทศเลย
อ่ะยังไงเอ่ย
คือจะรวบรวมข่าวสารทั้งหมดเลยครับ ทุกภาคทุกหมวดเลยครับผม
อืม นี่คือเขารวบรวมมาจากทุกทุกสำนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นข่าวเด่นครับ
โอ้
สามารถเลือกหมวดได้ อ่านี่ครับ
อืม
เลือกหมวดจะเป็นหมวดกีฬาอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราจะอ่านข่าวเงี้ยเราก็จะเข้าไปตามพวกเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมแต่อันนี้คือเรากดเข้าแอปอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันก็จะมีลิงก์ข่าว
ใช่ครับผมก็คือจะ
ทุกอย่างเลยมีภาพประกอบด้วย
คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ
อืม อ่า อย่างเช่น อันนี้มาแรงดีกว่า
ครับ
ชนพม่า <laughs> นะคะ กับข่าวบอลของเราเนี่ยก็คือกดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะอ่านได้เลยใช่ไหมว่าเนื้อข่าวมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นี่โอ้โหดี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 แล้วมีอะไรอีกไหมสำหรับแอปพลิเคชันนี้กับการเช็คข่าวทุกๆแบบเลยทุกๆรูปแบบใช่ไหมคะข่าวเศรษฐกิจ
ครับผมใช่ครับ
ข่าวกีฬาข่าวบันเทิง
ใช่ครับ
แอปนี้แอปเดียวจบเลยชื่อแอปว่า
ใช่ครับ New Loop ครับ
News Loop นะคะลองไปโหลดดูอันนี้ใช้ได้ทั้ง Android ทั้ง iOS เลยใช่ไหมคะอ่านะคะลองไปโหลดดูแล้วกันค่ะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะเกี่ยวกับข่าวสารค่ะที่เวลาเราอยากรู้ข่าวอะไรเนี่ยไม่ต้องพิมพ์
ใช่ครับผม
ยู อาร์ แอล ต่อไปแล้วนะคะโหลดแอปพลิเคชันนี้มาแล้วก็เพียงแค่กดแอปพลิเคชันเท่านั้นคุณก็จะรู้เรื่องราวของข่าวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้เลย
ใช่ครับผม
ทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
อ่านะคะลองไปโหลดกันดูค่ะทีนี้มาดูของทางฝั่งผักหวานบ้างดีกว่านะคะน้องเอาเรื่องของความมีสาระมาแล้วข่าวสารมาแล้วอันนี้ก็เป็นสาระเหมือนกันเคยมีปัญหาเรื่องของเวลาเราจะไปเที่ยวต้องการเดินทางเครื่องบินอะไรอย่างนี้ไหมเราต้องแบบอยากรู้ว่าแต่ละสายการบินเนี่ยเขามีไฟที่เราต้องการหรือเปล่ามีจังหวัดที่เราต้องการจะไปไหมมีกี่โมงยังไงบ้างแล้วถ้าจะให้เราโทรไปไล่เพื่อที่
เคยครับ
call center ของแต่ละสายการบินเนี่ยมันก็อาจจะดูยุ่งยากเกินไปนะคะเพราะว่าบางทีเราก็อยากที่จะเช็คข้อมูลก่อนเทียบราคาก่อนวันนี้มีแอปพลิเคชันนะคะที่เกี่ยวกับการตรวจสอบเช็คราคาของสายการบินมาแนะนำกันชื่อแอปพลิเคชันว่า ThaiFlight ไม่ใช่ไทยไฟท์ต่อยมวยนะเออไม่ใช่ว่าโอ้โหโหลดมาแล้วจะมีไทยไฟให้ดูมีพี่บัวขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้คือ
<chuckles>
flight ที่แปลว่า flight บินนั่นเองนะคะกับ ThaiFlight ค่ะโหลดได้เลยแน่นอนนะคะ iOS ใช้ได้นะคะ Android ก็ได้ด้วย ในนี้นะคะพอเปิดมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหม นี่เดี๋ยวพี่นั่นให้ดูก่อนตึ๊บมาถึงเราก็มันจะขึ้นมาก่อนเลยว่าคุณต้องการที่จะเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนนะคะอย่างอันนี้อ่ะสมมุติพี่อยากไปภูเก็ต
ครับ
อยากจะไปแล้วเนี่ยณบัดนี้เลยหูต้องการเช็คด่วนเลยว่ามี flight อะไรที่น่าสนใจบ้างตอนนี้นะคะก็เริ่มเลยแล้วก็ใส่ไป from Bangkok นะคะแล้วก็ to Phuket ค่ะใส่ไปแล้วก็วันที่เราต้องการบินวันนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมพี่ต้องการไปด่วนมากพี่ว่าอ่ะนี่เลยวันที่ยี่สิบแปดจากนั้นเราก็กด
ครับผม
search ดูค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีการแบบว่าขึ้นมาตรวจเช็คเลยนะว่าแต่ละสายการบินเนี่ยสายการบินที่จะเป็นกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดกี่ flight นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเรียงลำดับได้จากราคาที่ถูกสุดซึ่งดีมากคุณไม่ต้องไปแบบว่าโทรหาหลายๆ call center เคยเป็นไหม
เคยครับ
โทรนี้เสร็จแล้วก็ต้องโทรไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะเทียบราคาโอ้โหกว่าจะตกลงได้ว่าเอ๊ะเราจะบิน
ครับ
flight ไหนดีจองไม่ทันซะงั้นแต่นี้นะคะ search ปุ๊บขึ้นมาเลยค่ะจะดูเป็นแบบเรียงจากราคาถูกไปราคาที่แพงก็ได้นะคะอย่างอันนี้ถูกสุดก็จะมีของสายการบินนี้นี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเองอะหรือถ้า อยากจะดูให้มันเรียงมาจากเวลาเวลาที่เร็วที่สุดตอนนี้มี flight กี่โมง นี่เลย ตอนนี้เร็วสุดหก สี่โมงห้าสิบห้าค่ะสี่โมงห้าสิบห้าคือเร็วสุดแล้วเอ๊ะฉันจะไปทันไหมเช็คองเช็คอินอะไรอย่างงี้นู่นนี่เราเช็คได้เลย นี่จะเริ่มจากเวลาที่เร็วที่สุดนะคะ ไปจนถึง flight สุดท้ายนะคะ หรือว่าจะเช็คจากชื่อของสายการบินก็ได้ นี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ของสายการบิน อันนี้นี่ง่ายมากๆเลย เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะจองได้เลยทันทีด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะให้ทุกคนมีติดตัวไว้นะคะกับ ThaiFlight เพราะว่ามันสะดวกสบายจริงๆ และนี่ก็เป็น สอง แอปพลิเคชันนะคะที่ผักหวานนะคะ แล้วก็น้องจักรนำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการเช็คเรื่องของราคาตั๋วเครื่องบินนะคะ เช็ค flight การบินต่างๆ ก็พิมพ์คำว่า ThaiFlight ไป หรือถ้าใครอยากจะอัปเดตข่าวสารง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ ยู อาร์ แอล ต่อไปแล้ว อยากจะแค่ปลายนิ้วเดียวอัปเดตเรื่องราวข่าวสารได้ทั้งโลกก็พิมพ์ News Loop ลงไปนะคะ ลองไป search กันดูนะคะ ทั้ง iOS และก็ Android ที่สำคัญ สอง แอปพลิเคชันนี้ไม่ต้องเสียสตังค์อย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณน้องจักรมากๆค่ะ แล้วครั้งหน้ากลับมาแนะนำแอปพลิเคชันให้พี่อีกนะ
ขอบคุณครับ ครับผม
เออมาอวดมาแข่งกันว่าแอปใครจะเจ๋งกว่า แต่ว่าตอนนี้นะคะ ช่วงของอวดแอปจบไปแล้ว แต่ช่วงหน้ายังรอคุณอยู่กับช่วงของ News Way ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับช่วง
ครับ
News Way
Newsway
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีกูรูนะคะ ด้านต่างๆค่ะ ที่จะมาตอบคำถาม แล้วก็ไขข้อสงสัยที่ทุกๆคนสงสัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีกันค่ะส่วนสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุเมธ ผ่องพรรณแขครับ ครับ วันนี้ผมมี Tip and Trick ดีๆ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่นะครับในฟีเจอร์ของ iOS แปด นะครับ เรามีฟีเจอร์ที่เรียกว่านะครับ Hey Siri เอ่อการที่จะใช้ฟีเจอร์นั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่ามันทำงานยังไง ก่อนอื่นเรามา set up มันก่อนนะครับว่าเราจะเปิดฟีเจอร์ Hey Siri อย่างไรนะครับนะตอนนี้นะครับก็เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาที่ไอคอน Setting เหมือนเดิมนะครับนะหลังจากที่เราเข้ามาที่ไอคอน Setting แล้วเนี่ยนะครับนะเรามาที่หมวดของ General ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาใน Setting เนี่ยนะครับนะหาส่วนที่เป็น General นะครับ เข้ามาใน General นะครับหลังจากเข้ามาในหัวข้อ General เนี่ยนะครับดูในส่วนที่เขียนว่า Siri นะครับนะหลังจากที่เราเจอ Siri แล้วเนี่ยนะครับโดยปกติถ้าเราไม่เปิด Siri ไว้เนี่ยนะครับฟีเจอร์มันก็จะนะครับเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับต่อไปเนี่ยเราจะทำการเปิดฟีเจอร์ Siri ตัวนี้นะครับฟีเจอร์ Siri นี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่เราสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับนะแต่คราวนี้เนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับลองดูลงมาสักนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่า Allow Hey Siri นี่คือฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ทำให้ผู้ใช้นะครับ iPhone เนี่ยไม่ต้องกดปุ่ม Home เพื่อสั่งงานด้วยเสียง นะครับแต่ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเราจะต้องเสียบสายเช่นกำลังขับรถอยู่นะครับชาร์จแบตไปด้วยเราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับนะก็ให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเราเปิดฟังก์ชัน Siri ไว้นะครับแล้วก็เปิด Allow Hey Siri ไว้นะครับนะนะเรามาดูกันว่าตอนนี้เราเปิดเรียบร้อยแล้วมันทำงานยังไงนะครับดูนะครับตอนนี้ ผมอ่านะครับ ฟีเจอร์ Hey Siri อ่านะครับ
ภาษาไอทีในวันนี้ครับขอเสนอคำว่า ดี วี ดี Audio ครับคือฟอร์แมตมาตรฐานสำหรับข้อมูลเสียง ซึ่งมีคุณภาพนะครับสูงกว่าฟอร์แมต ซี ดี ณ ปัจจุบันครับอาทิ Dolby Digital เอ ซี สาม ระบบ Surround ครับและเรานะครับยังสามารถบันทึกเสียงได้สูงสุดถึง สอง ชั่วโมงด้วยกัน และที่สำคัญครับเราสามารถนะครับป้องกันระบบการ Copy หรือว่าขโมยข้อมูลได้อีกด้วยครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับข่าวสารต่างๆในแวดวงไอทีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เรามาอัปเดตกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามรายการของเราสามารถร่วมพูดคุยกันได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ส่งมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือว่าคำแนะนำของรายการค่ะ ส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ ที คลิก ค่ะ แต่วันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบโมงตรงกับรายการดีๆแบบนี้ IT Click คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณวันนี้ลาไปแล้ว
ให้กับตัวคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ